มีเด็กๆหลายคนเคยบอกว่า ตอนนี้หนูยังเด็กเกินไป หนูไม่สามารถประสบความสำเร็จได้หรอก แล้วก็ไปเจออีกประเภทหนึ่งคือวัยทำงาน เขาบอกว่าผมทำงาน ไม่มีใครสนับสนุน ไม่มีใครผลักดัน ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้หรอก จนกระทั่งมาเจอคนที่สูงวัยหน่อย อ๋อ ฉันเป็นคนที่อายุสูงวัยอายุมากแล้ว จะให้ฉันมาคิดเรื่องความสำเร็จปัจจุบันนี้ไม่ทันแล้ว คำตอบของคนประเภทนี้คือบอกกับตัวเองว่า จะไม่มีความประสบความสำเร็จในชีวิต และหาข้ออ้างต่างๆกับตัวเองว่าไม่ต้องทำหรอก เอาแบบนี้แหละแค่หากินเลี้ยงครอบครัวไปวันๆ ไม่ต้องหวือหวา ไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันใหญ่โต แล้วสุดท้ายคนเหล่านี้เขาก็เป็นแบบที่เขาคิด เราต้องไม่ลืมนะครับว่าคนหรือมนุษย์เนี่ยคิดอะไรบางอย่าง มันจะออกมาเป็นนิสัย นิสัยจะออกมาเป็นการกระทำ การกระทำจะออกมาเป็นผลลัพธ์